แต่สมรังสีจะเป็นตัวแปรไหมฮะในการที่ถ้าหากว่าเป็นทางเลือกของชาวกัมพูชาไหมฮะ
สมรังสีเคยเป็นความหวังของคนกัมพูชา
ครับ
ในประเด็นเมื่อสักครู่ที่เล่าให้ฟังเรื่องของเศรษฐกิจ
ค่ะ
อืม
เรื่องของการที่จะปลดแอกกัมพูชาจาก ใช้เขาเป็นการโฆษณานะครับทำจริงคงทำไม่ได้หรอกแต่บอกว่าจะปลดแอกกัมพูชาจากประเทศเพื่อนบ้านที่ใหญ่กว่าไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไทยหรือจีนก็จะปลดแอกกัมพูชาให้เป็นอิสระมันก็ได้ใจคนนะครับ
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้แรงงานคนยากจนซึ่งเป็นฐานสำคัญของพรรคการเมืองที่สมรังสีเนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงอยู่แต่ตอนนี้เนี่ยสมรังสีถูกเนรเทศเป็นบุคคลที่กลับบ้านไม่ได้แล้วแล้วทำท่าว่าจะถูกถอนสัญชาติด้วยตามกฎหมายใหม่ของกัมพูชาเนี่ยนะครับส่วนพรรคการเมืองสมรังสีถูกยุบทุก
ครับ อ่า
ค่ะ
เครือข่ายถูกยุบหมดแล้วบรรดา แนวร่วมสำคัญทางการเมืองสมรังสีเนี่ยก็ต้องออกมาลี้ภัยนอกประเทศ
ครับ
แล้วออกมานอกประเทศยังโดนตามไล่ฆ่าอะไรอย่างลิมยิงยาที่มาโดนยิงทิ้งในเมือง
อืม
อ่า
ไทยเนี่ยนะครับ